เฮ้ยสวัสดีทุกคนอ่ามาเช้านี้พี่แม็กเตรียมถุงมาทุกคนเดี๋ยวจะพาไปเก็บมะนาว มะนาวอยู่ตรงนู้นนะทุกคนนะนี่เดี๋ยวจะตำน้ำพริกกะปิอร่อยอร่อยสักหน่อยนะเช้านี้นะนี่แต่มันต้องข้ามคลองไปนะทุกคนนะนี่มีสะพานตรงนี้ข้ามไปโอ้ตรงโน้นดีกว่าทุกคนตรงโน้นก็มีสะพานใกล้ดีฮะ นี่ โอ้โหปลูกไว้ครบเซตเลยทุกคนทั้งต้นมะกรูดตะไคร้อุ้ย อะไรทุกคนนู่น ที่ฝั่งนู้นสีแดงแดงเหลืองเหลืองทุกคนเดี๋ยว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 ต้องอ้อมไปดูทุกคน มันคืออะไรเต็มต้นมะนาวเลย อ้าวอ้าว นี่มันของเล่นทั้งนั้นนี่ทุกคนว้าวโอ้โหนี่สีสวยๆน่าเล่นทั้งนั้นเลย โอ้โหเต็มต้นมะนาวเลยทุกคน <laughs> เตรียมถุงมาเล็กนิดเดียวว่าจะมาเก็บมะนาวทุกคนนี่เจอของเล่นแบบนี้โอ้โห สุดยอดเลย นี่ถุงเล็กๆใส่ไม่พอละ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรทุกคนเก็บของเล่นก่อนดีกว่านี่โอ้โหนี่เจ้าสไปเดอร์แมนมากับเขาด้วย <laughs> นี่โอ้โหเก็บเลยเอาไว้ตรงนี้ก่อนทุกคนเดี๋ยวค่อยหาถุงมาใส่โอ้โหเยอะแยะเลย หลายชิ้นเลย อ่า นี่คืออะไรเนี่ย อ๋ออันนี้ก็จะเป็นรถบรรทุกสองชั้นทุกคนนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ เวลาเขาจะขนย้ายขนส่งรถยนต์แน่ต้องใช้แบบนี้ทุกคน ขนได้ทีละหลายๆคันเลยทุกคนอ๋อนี่สุดยอด จะรถบรรทุกสองชั้นนี่เดี๋ยวดูกันทุกคนอ๋อมีลานด้วย <laughs> โอ้สุดยอดเลยอ่ะ เก็บเอาไว้ตรงนี้ก่อนทุกคนนี่อยู่กับเจ้าสไปเดอร์แมน <laughs> มาชิ้นต่อไปโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกคน <laughs> แต่ว่าจะมาเก็บมะนาว นี่เก็บของเล่นซะก่อนอ่า อันนี้ก็จะเป็นรถบันไดดับเพลิงนะทุกคนนะนี่ของจริงหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นี่ มีเพลิงไหม้บนตึกสูงๆนะทุกคนนะเขาก็จะใช้รถแบบนี้ยืดบันไดขึ้นไปฉีดน้ำทุกคนนี่โอ้สุดยอดเลยคอยาวเฟ้ยเลย <laughs> นี่ยืดได้หดได้ทุกคนนี่ อันนี้มีที่ฉีดน้ำด้วยนะทุกคนเดี๋ยวจะฉีดน้ำให้ดูนะ นี่ออกไหม ปึ๊บ ออกไหมทุกคนออกนี่เห็นไหมนี่ <laughs> ฉีดน้ำได้ด้วยทุกคนนี่เดี๋ยวดูก่อนข้างล่างมีสวิตช์นี่เดี๋ยวจะเปิดดูทุกคนแน่โอ้โห นี่มีเสียงรถดับเพลิงด้วยนี่โอ้ล้อหมุนเตี้ยวๆเลยอันนี้เป็นรถชนถอยนะทุกคนเวลามันชนก็จะถอยเอง <laughs> ปิดเสียงไว้ก่อนเสียงดัง อ่า เก็บรวมกันไว้ตรงนี้โอ้โหแต่ละชิ้นสุดยอดเลยมาชิ้นนี้ทุกคนโอ้โหนี่ ยาวเป็นศอกเลย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถไถพ่วงนะทุกคนนะนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้เขาดัดแปลงไว้ขนพืชผลทางการเกษตรนี่ มันไม่เยอะเท่าไหร่ก็ใช้รถแบบนี้ขนทุกคนไม่ต้องไปจ้างรถใหญ่ๆให้เสียตังค์แน่ยกดำได้ด้วย <laughs> อ่ะไหนดูสิ โอ้มีลานด้วยทุกคนโอ้สุดยอดเลยนี่จะรถไถพ่วงอ่า เอาไว้นะ มาชิ้นต่อไปทุกคนโอ้ยเก็บมะนาวก่อนดีกว่าทุกคนนี่ ลูกโตๆสดจากต้นทุกคนนี่ <laughs> ปลูกเองมะนาวไร้สารพิษแน่มาชิ้นต่อไปทุกคนโอ้โหชิ้นนี้ชิ้นใหญ่เลย อ่า มาอันนี้เขาเรียกรถดันดินหรือว่ารถเกลี่ยดินนะทุกคนนะนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้อ่าเขาใช้ดันดินเกลี่ยดินให้เรียบทุกคนนี่โอ้คันใหญ่ แรงเยอะทุกคนนี่ เขาเรียกว่ารถเกลี่ยดินหรือว่ารถดันดินนี่ดูนี่ผานเหล็ก เลี้ยวซ้ายขวาได้ยกขึ้นยกลงได้อ่าเดี๋ยวดูล้อนี่ ล้อเลื่อนได้ด้วยทุกคน อ่ารถเกลี่ยดิน นี่อ่ะมา เอาชิ้นไหนดีทุกคนโอ้โหหลายชิ้นเลยเลือกไม่ถูกเลย <laughs> อ่ะชิ้นนี้ดีกว่าโอ้โหนี่มีรีโมทด้วยทุกคนนี่ต้องเป็นรถบังคับแน่นอนแน่นี่โอ้โห อันนี้เป็นรถไถนะทุกคนนะนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้นี่โอ้โหนี่มาเป็นทีมเลยทุกคน <laughs> ใช้ไถนา ไถไร่หรือว่าจะเอาไปดัดแปลงทำอะไรก็สารพัดประโยชน์เลยนะทุกคนนะรถไถมันแรงนี่ เจ้านี่มีแปดล้อเลยเขามีแค่สี่ล้อ <laughs> นี่อ่ามีสวิตช์อย่างนี้ ตึ๊บนี่อ่ามีไฟกระพริบทุกคนเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ นี่ เปิดรีโมท นี่ ไหนดูสิ แรงแค่ไหนโอ้โหโอ้โห นี่ทุกคนดูขนาดถนนไม่เรียบนะนี่ เอาไง ถอยถอยอืมล้อฟรีเลย <laughs> อ่าเดี๋ยวลองดูเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่โอ้เลี้ยวได้นิดเดียวเองนะทุกคนนะนี่แต่แรงมันเยอะทุกคนนี่ดูดิ <laughs> ขนาดเป็นก้อนอิฐก้อนดินนี่วิ่งได้เลยนี่ เอาไงเอาไง โอ้ยถอยถอย นี่โอ้โหนี่ล้อฟรีเลยทุกคน <laughs> นี่อ๋ออือหืออือหือโอ้ยแรงดีจริงๆรถไถแปดล้อสุดยอดเลยอ่ะปิดไว้ก่อนทุกคนแน่เดี๋ยวแบตหมดเดี๋ยวค่อยเล่น <laughs> แน่ เอาไว้ตรงนี้ก่อน นี่ยังเหลืออีกหลายชิ้นเลยต้องทำเวลา <laughs> นี่อ่ะมา ทีนี้ก็จะเป็น รถตักดินล้อยางทุกคนนี่รถตักดินล้อยางนี่ของจริงคันใหญ่เบิ่มเทิมเลยนี่ตักดินทีเกือบเต็มรถดำเลยทุกคนนี่ดูสิ นี่ โอ้โหนี่คันมันใหญ่แรงมันเยอะทุกคนนี่ จะรถตักดินล้อยางนี่ไหนดูสิ โอ้มีลานด้วยทุกคนนี่อ่าสุดยอดเลยคันนี้ นี่รถตักดินล้อยางอ่าเก็บเลย นะชิ้นต่อไป เอาข้างล่างก่อนนะทุกคนนะ นี่ อ่าอันนี้ก็จะเป็นรถดำนะทุกคนนี่รถดำแบบนี้มีใช้ในงานเหมืองเท่านั้นนะทุกคนนะเป็นเหมืองแร่เหมืองถ่านหินแน่ บรรทุกทีละทีละเยอะๆเลยทุกคนคันมันใหญ่ แน่แต่พอล้อนี่สูงท่วมหัวเลยดูคนห้องคนขับเล็กนิดเดียวทุกคน <laughs> นี่ขับทีต้องขึ้นบันไดอ่าเจ้ารถดำโอ้ไม่มีลานทุกคน อ่า ไม่เป็นไรเก็บรวมกันไว้ก่อนทุกคน มาชิ้นต่อไป อ่านี้ ตึ๊บ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรถดำเหมือนกันนะทุกคนนี่เป็นรถดำรถดำแบบนี้ใช้วิ่งบนถนนได้ <laughs> นี่มีงานก่อสร้างถมที่ถมถนนต้องใช้รถดำแบบนี้บรรทุกดินไป เทถมที่ทุกคนนี่ เจ้ารถดำอ่า นี่ฝาท้ายเปิดได้ยกดำได้อ่ามีลานไหมไม่มีทุกคน <laughs> ไม่มีลานไม่เป็นไรสีสวยน่าเล่นเก็บอ่า มา อีกหลายชิ้นทุกคน เดี๋ยวดูชิ้นนี้มันคืออะไรทุกคน อ่าโอ้อันนี้ก็จะเป็นรถเกลี่ยดินหรือว่ารถดันดินเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าอันนี้มันเป็นล้อสามเหลี่ยมทุกคนนี่ล้อทรงสามเหลี่ยมนี่มันแรงทุกคนดูผานเหล็กนี่ ดันดินก้อนหินดินภูเขานี่โอ้สบายสบายเลยนะ แรงมันเยอะอ่ะจะรถดันดินหรือว่ารถเกลี่ยดิน เมื่อกี้นี้เป็นล้อธรรมดาอันนี้เป็นทรงสามเหลี่ยมทุกคน อ่ะเก็บ อ่ะชิ้นต่อไปโอ้ชิ้นนี้ สีสวยทุกคนนี่สีเหลืองกับสีแดง <laughs> ผสมกันออกเป็นสีส้มอ่ะ จะรถโม้ปูนทุกคนนี่รถโม้ปูนของจริงก็จะเป็นแบบนี้มีงานก่อสร้างเท ถมเทถนน สร้างบ้านสร้างคอนโดแน่ใช้ปูนเยอะต้องใช้จะรถโม้ปูนนี้บรรทุกปูนไปเททุกคนนี่รวดเร็วทันใจ อ่านี่ปูนจะออกมาจากทางนี้นะทุกคนนะนี่ อ่ามีลานกับเขาด้วยอ่านี่มีลานล้อหน้าทุกคน อ่ะ เก็บเลย ไหน มีอีกชิ้นหนึ่งโอ้ชิ้นนี้อยู่ลึกเลยทุกคน ตึ๊บอืมอืมอืมนี่ สุดแขนสุดมือเลย อันนี้เป็นรถเกรเดอร์นะทุกคนหรือว่ารถบ้านเราเรียกว่ารถเกรดรถเกรดดินนั่นเองแน่ใช้ เกลี่ยดินเกลี่ยดินให้เรียบแน่เหมือนรถเกลี่ยดินดันดินเมื่อกี้นี่เลยทุกคนแต่อันนี้มันคันใหญ่ทุกคนนี่ นี่คานเหล็กนี้ หมุนได้ทุกคน เอาขึ้นเอาลงได้หมุนซ้ายหมุนขวาได้นี่ โอ้มีลานด้วยทุกคนนี่ล้อใหญ่มีลานต่างหาก อ่ะเก็บ ไหน หมดหรือยัง โอ้โหหมดแล้วทุกคน นี่ อือหือ ได้เยอะหลายชิ้นเลยทุกคนนี่มะนาวก็ดกตรงโน้นก็มีโน่นบนหลังคาโน้นก็มีทุกคน <laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกันนะมะนาว อ๋ออ๋อ นี่เอาถุงเล็กนิดเดียวมาทุกคนเดี๋ยว ต้องไปเอาถุงใหญ่ๆมาใส่ก่อนนะทุกคนโอ้โหนี่หลายชิ้นเลย เอาละทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่แม็กก็ต้องขอตัวก่อนเดี๋ยวจะไปเอาถุงใหญ่ๆมาใส่ของเล่นพวกนี้ก่อนนะทุกคนเก็บให้หมดเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้พี่แม็กก็ต้องขอตัวก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ <laughs>